หนุ่มกรรชัย จับมือพันธมิตรมอบถุงยังชีพ 2,000 ถุงส่งต่อกำลังใจให้กองทัพในพื้นที่ชายแดน หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยผู้ประกาศข่าวชื่อดังจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ และโหนกระแสทางช่อง 3 ร่วมกับพันธมิตรภาคธุรกิจนำโดยแบรนด์ไลโอภายใต้การบริหารของนพรัตน์มาลัยวงศ์ผู้ก่อตั้ง และกรรมการบริษัท 88 Thailand จำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้สนับสนุนอีกหลายแบรนด์ชั้นนำได้แก่ M150 MLL Nescafe Sauce Pro Driver ยามกำกิ๊กเพียง บะหมี่ไวและข้าวตราฉัตรได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ส่งต่อน้ำใจไทยไม่ทิ้งกัน โดยมอบถุงยังชีพจำนวน 2,000 ถุงให้แก่กองทัพ เพื่อนำไปกระจายต่อให้กับกำลังพลในพื้นที่ชายแดน ทีมงานจากทั้งรายการโหนกระแสและไลโอร่วมลงมือจัดเตรียม และบรรจุถุงยังชีพด้วยตนเอง เพื่อให้ทุกถุงสะท้อนถึงความห่วงใย และการสนับสนุนภารกิจของกองทัพที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเทในการดูแลความมั่นคงของประเทศ ภายในถุงยังชีพประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคเวชภัณฑ์แชมพู และของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันซึ่งผ่านการตรวจสอบ และบรรจุอย่างรอบคอบก่อนส่งมอบให้กองทัพนำไปกระจายสู่พื้นที่ชายแดน กิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนถึงพลังแห่งความร่วมมือจากสื่อมวลชนภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสาที่พร้อมยืนหยัดเคียงข้างกองทัพ และผู้เสียสละเพื่อประเทศชาติพร้อมทั้งส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าในการปกป้องแผ่นดินอย่างแท้จริง